ครับมื้อนี้ก็สิพาไปหาหน่อไม้ในป่าช้านะครับตามสไตล์ม่อนผีป่าช้า เดี๋ยวนำกันไปเลยครับ ขาดไปเลยครับ ยากันยุง นะครับ หลังจากเดินทางกันมาเป็นเวลาเนิ่นนานนะครับประมาณ10 เมตรครับก็ฮอดป่าช้าแล้ว เนี่ยถนนขันป่าช้ากับเฮียนบักม่อนครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ กับพี่น้องเข้ามาในปราสาทครับ ตอนนี้ก็ มีหน่อไม้งามเลยครับ ตอนนี้ก็มีอยู่สองสามหน่อครับ อันนี้เก็บมาได้แล้ว นี่ครับเขาพาได้อยู่ เขาไปเอาอย่างครับพี่น้องก็ไปหก นะสองสามแหนงครับสามแหนงครึ่ง นี่คือแหนงงาม แล้วพี่น้องฮอดกอสองแล้วครับครับในงามนะ บรรยากาศปราสาทครับ ได้ครับผมตึง นี่ครับกอแรกของเขา อ่ะพี่น้องวันนี้เข้ามาหอดดงมาใหม่แล้ว ดงไงครับดงเนี่ยนะ ข้างในแมนเบิร์ดครับ นะเขาไปเอากัน นี่เขาอยู่ใจกลางดงไผ่นะครับ อยู่บริเวณป่าช้านะครับนี่ครับ หน่อไม้เต็มเลยครับ นี่หน่อไม้หวานก็มีครับ หลายครับ มาแล้วครับพี่น้อง แล้วมาแล้ว